ตอนนี้เราก็มากันที่ ตะเคียนนะคะ เจ้าแม่ตะเคียน ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียน
มีคนมาดูแล
อืม
ก็เลยพัง นี้สาธุสาธุหนูขอ เอาตั้งนะหนูจะตั้งให้เพราะว่าท่านล้มอ่ะ นี้
อืม
ทำไมหุ่นเขาต้องปั้นหุ่นแบบนี้ด้วยอ่ะ
อืม
เป็น
อืมค่ะ
ลอง
น่ารักค่ะ สวย หุ่นสวยอยู่ อวบอิ่ม
ปั้นแบบ
นั่นสวยนะนี่ก็คือถ้าบูรณะถ้าดูแลเนาะก็จะโอเคนะทางนี้เป็นน้ำพุออกด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าแม่ตะเคียน
มีสับปะรดเป็นลูกเลยแล้วท่านจะกินยังไงล่ะไม่บอกให้ท่าน
อืมเดี๋ยวเราจะไปดู ไปเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ จะไปดูตัวเลขด้วย
ผิวผิวเนียนมากเลยนี้
อืม เจ้าแม่ตะเคียน
ผิวเนียนอันนี้น่าจะเป็นช่วงยอดยอดนะ
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นโคลนหรือเปล่า
ใช่น่าเป็นโคนเป็นโคน
นี่ไงเขาเอานี่มามีแป้งไหม มีแป้งไหม
แป้งอยู่ใน กระเป๋าไหนนะ นี่ไงมีแป้งตรงนี้
ไปหาดูตัวเลข มาดูตัวเลขกันนะ
มีแป้งตรงนี้แบบนี้
อืมอันนั้นแป้งของ
อ๋อที่เขาไหว้
ของ ใช่
มีแป้งมีหวีมีกระจกมีลิปสติกมีน้ำหอมมีทุกอย่าง
ใช่ เป็นที่เข้ามาไหว้
มีรองเท้า มีชุด หุ่นนี้เขาน่าจะเอามามาไหว้แน่เลย่
ใช เพื่อใส่ชุดว่าชุดสวยไหมโอ้กลายเป็นนั่นหมดเลยเนาะ
อืม ไม่มีคนมาดูแล
บอกเลยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นั่นเลยอ่ะ ซื้อทั้งหุ่นทั้ง ชุดใส่มาพร้อมเลยอ่ะ
แต่งตัวให้ท่านสว่ยๆ
ใช
บำรุงสถานที่นะเนอะให้หนูถูกหลักแสนหลักแสนหลักล้านอ่ะตรงเนี้ยทำใหม่เป็นศาลสวยๆเลยปูนเลย
ใช่ ใช่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่าตรงนี้
ไม่รู้ ถ้ารางวัลที่หนึ่งนั้นนั่นเลย
ทำไมเขาถึงเอาท่านไว้ตรงนี้แล้วไม่
ทำใหม่ ทำให้ท่านอยู่ใหม่เลย
นานแล้วเนี่ยมีคนเอาของมาไหว้
ไหนมีตัวเลขหาตัวเลข
มีคนเอาเลขมาถูนี่เอามาถู
อืม
แป้งน่าจะอยู่กับอีกกระเป๋าใหญ่อะ
ง่ายแค่ลูบๆแค่หามองหาดูถ้ามีตัวเลขอยู่ที่ไหนนะแม่จะเอาทันทีเลยเดี๋ยวไปดูก่อน
ตัวเลข
หาดูสิ
นี่ไง
ถ้ามีตัวเลขติดอยู่ที่ไหนเอาเลย อะไร เลขอะไรอะดูเอานะ โอ้เห็นอย่างชัดเลยเลขสองเลขเก้าเลขสาม ติวดูเอานะ ตัวแดงๆเลย อืม
ฝนตกลมพัดก็กระเด็นหมดอ่ะ
หาดู
กระจุยกระจายหมดอ่ะ
มีรองทงรองเท้าด้วยตายดูที่นั่น
ใช่
ล้มหมดเลยอ่ะ
อืม
เก็บก็ไม่ได้
สวยนะเนี่ยชุด
ใช่ เก็บก็ไม่ได้ ไม่มีที่แขวน
อืม มีธูปเยอะแสดงว่ามีคนมาไหว้เยอะ
ใช่ หาตัวเลขได้แล้วล่ะได้ตัวเลขอันนั้นแล้วล่ะ
หาดูอีก
ก็ หาดูกันเอานะ เลขอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาส่องดูอีกก่อนตรงไหนจะมีตัวเลขเดี๋ยวไป ตรงนี้ เดี๋ยวไปต้นนั้น เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นกัน อืม อืม เดี๋ยวไปดูต้นนั้น
กันฝน มีน้องตุ๊กแกตายตรงนี้ แม่ได้ ให้ขอให้แม่หนูถูกลอตเตอรี่หลักแสนหลักล้านแล้วหนูจะบูรณะหนูจะให้แม่หนูบูรณะที่นี่ ปูกระเบื้องทำเป็นปูนหลังคาอย่างดีเลย สาธุ ดลจิตดลใจให้ ให้
ให้ถูกไหมเถอะ
ให้กองสลากหมุนเลขให้ตรงกับ
ที่แม่ซื้อ
ที่แม่หนูซื้อด้วยเถอะแม่ซื้อเลขอะไร
ถ้าท่านให้นั่นก็ให้ดลบันดาล ให้หยิบจับให้โดนเลขให้โดนรางวัลใหญ่ๆ เดี๋ยวลูกจะซื้อชุดมาให้
ท่านรับรู้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ท่านรับรู้แล้วท่านตอบรับแล้ว
ตอบรับแล้ว ขอบคุณค่ะ ลูกจะซื้อหุ่นมาใหม่แล้วก็ซื้อชุดให้ด้วยใส่ชุด เดี๋ยวลูกจะเลือกชุดถ้าลูกถูกรางวัลลูกจะทำอย่างที่พูด อืม
ทำไมตรงนี้มีเหมือนรอยไหม้ โดนเผาเหรอ
น่าจะ น่าจะนะ มีตัวเลขเลย ไม่มีอันนั้นเนาะ พอถูๆไถๆพอได้
เหมือนโดนไฟจริงๆนะมี
อืม ใช่ อืม
จริงๆอะอะไรโดนจิตโดนใจให้เรารู้สึกว่าเราอยากมาเนาะแวบแรกที่เห็น
อืม
พอขากลับปุ๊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 บลงมาปุ๊บต้องแวะเหมือนท่านอยากให้เรา
นี่ทำไมท่านผมเนาะอยากจัดให้ดีๆจังเลยอะเนาะ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
กล้า
อยากจัดทรงผม
หุ่นนี่แพงอยู่นะหุ่นกับชุด
ใช่
โอ้ถูกเป็นแสนนี่สร้างเลยอย่างดีเลย
ถูกเป็นแสนไม่ได้ ถูกเป็นแสนทำไม่ได้
ไม่ได้เหรอถูกหลักแสนน่ะ
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ เฉพาะอิฐ เออ เฉพาะหินนี่ก็ เออ เฉพาะเหล็กนี่ก็นั่นแล้ว
ถูกหลักแสนหลักล้านเจ้าแม่จ๋าจิตเป็นกุศลจิตอยากทำบุญจิตใจอยากทำบุญแต่ถ้าไม่มีเงินก็
ก็ทำไม่ได้ไง
บุญไม่เกิด
อืม หาตัวเลข แต่เห็นตัวเลขตรงนั้นแล้วล่ะสีแดง
หนึ่งหนึ่งอะไรวะแต่เห็นเป็นเลขหนึ่งละ
เราไปดูในนี้
หนึ่งสามโอ้ตรงนี้ชัดเลยตรงนี้เป็นตัวเลขโซนนี้นี่นี่เขามองไกลๆหน่อย
อืม
นี่ทำไมเขาตีหลังคาแบบเสมอกันหมด
ตอนนี้เราก็จะได้เวลากลับบ้านแล้ว อันนี้มาจุดที่สุดท้าย จากที่ไปเที่ยวมา แวะมา แวะมาดูตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียน แล้วเราก็จะกลับแล้ว พามาดูเลข พามาเอาเลข ที่ส่องๆดูหาดูกันเอานะคะ ดูเอานะ ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ